สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวเกาะยอนะครับ มาปั่นจักรยานนะครับ พี่น้องครับ ได้ถ่ายบรรยากาศเกาะยอให้พี่น้องเบิ่งนะครับเลยสวยงาม เป็นทะเลสาบนะครับเด้อตรงนี้นะครับเด้อ สวยงามอีหลีครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาจัดทริปปั่นจักรยานนะครับเด้อ เบิ่งให้เบิ่งโดยรอบบรรยากาศนะครับเด้อ สวยงามครับ อันนี้วัดท้ายยอนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ของ เกาะยอครับ สวยงามครับ เนี่ยครับ เป็นวัดเก่าแก่ บ่ต่ำกว่า100 ปีนะครับเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ในบรรยากาศเมืองทะเลนะครับเด้อ ทะเลเกาะยอครับ สวยนี่ครับ นักปั่นเฮาครับ ไปแล้วครับ เข้าไปสักการะในวัดนะครับเด้อ เข้าวัดนะครับ ไหว้พงไหว้พระในวัดนะครับเด้อบรรยากาศสวยครับจุนี่ฮะ นี่ครับนักปั่นเฮาครับ หาหกคนครับ ประมาณหาหกคนนะครับเด้อนักปั่นเฮาครับ รถแต่ละคันแพงๆสวยๆทั้งนั้นครับนี่ครับ นักปั่นเฮาแต่ละคนนะครับเด้อ ไปแล้วครับ ไปถ่ายอยู่วัดนะครับนะ สวยงามครับ
คุณมีลูกอมอะไรไหมคะ พิชแมนเลย
สวยงามครับนักปั่นเนาะ ปั่นไปเรื่อยๆครับ ปั่นไป ถ่ายรูปไป เอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากครับ นี่คือวัดท้ายยอเด้อครับเด้อ วัดท้ายยอเป็นวัดเก่าแก่ที่สุดใน เกาะยอครับ บรรยากาศสวยงามแห้งครับที่นี่ครับนี่นักปั่นเฮาถ่าย รูปหน้าวัดเด้อครับเด้อ สวยงามครับ สวยครับ มีห้าหกคนนะครับเด้อ แต่ละคนนะครับ โอเคครับ สวยงามครับเป็นบรรยากาศรอบๆครับ ข้างหลังเฮาก็จะเป็น ทะเลนะครับเด้อทะเลเกาะยอครับ สวยงามครับ สวยงามครับ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาครับนักปั่นครับ มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับ น้อยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆถูกใจก็กดไลค์ ชอบใจก็กดแชร์ฝากกดติดตามนำนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ด YouTube นะครับเด้อ เพื่อจะได้เบิ่งคลิปดีๆในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ